สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่เราได้กลับมาพบกันเพื่อที่จะได้เรียนรู้ถึงพระวจนะของพระเจ้าเป็นการเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราด้วยกันนะครับวันนี้วันพุธที่31มีนาคม2021ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนานะครับวันเวลาก็ผ่านไปและก็สถานการณ์ต่างๆก็อย่างที่เราได้ติดตามนะครับทั่วโลกก็มีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์นะครับที่น่าสนใจและก็น่าเป็นห่วงด้วยนะครับเราขอพระเจ้าอวยพรให้พระวจนะของพระเจ้าจะเป็นที่เสริมสร้างและก็หนุนจิตใจเราในการที่จะดูแลตัวเองในเวลาเดียวกันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะช่วยเราพัฒนาชีวิตของเราเสริมสร้างชีวิตของเราที่จะเป็นพระพรนะครับแก่ผู้คนรอบตัวเราและก็ประเทศชาติบ้านเมืองและก็ต่อโลกด้วยนะครับพี่น้องพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะได้อ่านด้วยกันในวันนี้ศึกษาด้วยกันนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่15เราจะอ่านข้อที่32ถึง39แต่ก่อนนั้นให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่ข้าทั้งหลายมีโอกาสในการที่จะศึกษาเรียนรู้ขอพระองค์ทรงโปรดประทานให้ข้าทั้งหลายสามารถที่จะเข้าใจความจริงและนำเอาความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตของเราได้ด้วยให้เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอมอบเวลานี้ไว้ในการอวยพรของพระองค์อีกครั้งหนึ่งกราบทูลในนามพระเยซูเจ้าอาเมน เราจะอ่านมัทธิวนะครับบทที่15ข้อที่32ถึง39พระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสดังนี้นะครับทรงเลี้ยงคน 4,000 คน ฝ่ายพระเยซูทรงเรียกพวกสาวกของพระองค์มาตรัสว่า เราสงสารคนเหล่านี้เพราะเขาค้างอยู่กับเราได้3 วันแล้ว และไม่มีอาหารกิน เราไม่อยากให้เขาไปเมื่อยังอดอาหารอยู่ กลัวว่าเขาจะหิวโหยสิ้นแรงลงตามทาง พวกสาวกทูลพระองค์ว่าในถิ่นทุรกันดารนี้ เราจะหาอาหารที่ไหนพอเลี้ยงคนมากเท่านี้ให้อิ่มได้ พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่าท่านมีขนมปังกี่ก้อน เขาทูลว่ามี7 ก้อนกับปลาเล็กๆ 2-3 ตัว พระองค์จึงสั่งประชาชนให้นั่งลงที่พื้นดิน แล้วทรงรับขนมปัง7 ก้อนและปลาเหล่านั้นมาโมทนาพระคุณ แล้วจึงทรงหักส่งให้เหล่าสาวกของพระองค์ เหล่าสาวกก็แจกให้ประชาชน และคนทั้งปวงได้รับประทานอิ่มทุกคน อาหารที่เหลือนั้นเขาเก็บได้7 ตะกร้า ผู้ที่ได้รับประทานอาหารนั้นมีผู้ชาย 4,000 คน มิได้นับผู้หญิงและเด็ก พระองค์ตรัสสั่งให้ประชาชนไปแล้วก็เสด็จลงเรือมาถึงเขตเมืองมากาดาน นะครับ <coughs> นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ทุกๆวันนะครับทุกครั้งที่ได้เห็นข่าว ก็เกิดมีความทุกข์ใจมากนะครับกับสถานการณ์ที่ กำลังเป็นอยู่นะครับในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ หวังว่าพี่น้องก็คงจะติดตามดูข่าวคราวต่างๆนะครับในสื่อในทีวีนะครับ ในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับก็มีความรู้สึกว่า มันรู้สึกเศร้าใจนะครับก็ทุกข์ใจมากนะครับ พี่น้องครับมนุษย์เราทุกคนนั้นก็ เรารู้ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าให้ความสำคัญพระองค์ทรงเห็นคุณค่านะครับเพราะว่าพระองค์ทรง เป็นผู้สร้างมนุษย์นะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นเพื่อนมนุษย์แล้วก็มีวิญญาณของพระเจ้าในชีวิตของเราก็อดไม่ได้ครับที่จะรู้สึกว่ามันโศกเศร้ามากมันเศร้าใจมากนะครับกับเหตุการณ์ต่างๆพี่น้องครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับใช่ไหมครับต้องยอมรับความจริงที่พระเจ้าได้ตรัสไว้เป็นคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์นะครับว่าโลกของเรานั้นมันกำลังเสื่อมลงเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เป็นความรักความเมตตานะครับมันรู้สึกว่าจะ สูญหายไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ผู้คนคิดว่าเป็นเรื่องที่ก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่มันก้าวหน้าแล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจแล้วก็เป็นค่านิยมต่างๆนะครับพี่น้องแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคือความเสื่อมถอยของชีวิตนะครับ นั้นความก้าวหน้า <coughs> ของโลกปัจจุบันนะครับไม่ได้ทำให้ชีวิตของมนุษย์เรานั้น มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่ามีคุณค่าขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามนะครับพี่น้อง จะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มีเป็นประเทศมหาอำนาจหรือว่าจะเป็นผู้นำสูงสุดหรือว่าชนในชั้นสูงอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้องก็มี ชีวิตที่เราดูเหมือนว่าไม่ค่อยได้มีการที่จะทำให้มีความก้าวหน้าหรือว่ามีคุณค่า ขึ้นไป พี่น้องครับเมื่ออ่านพระคัมภีร์ สักครู่นี้นะครับในเช้าวันนี้ด้วยกันเนี่ยก็ทำให้ข้าพเจ้าได้คิดถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าคิดถึงพระทัยของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ อย่างน้อยเราได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับว่าพระองค์ทรงมีพระทัยที่เมตตาสงสาร ในข้อที่32นะครับ พระองค์ทรงตรัสว่า <coughs> เราสงสารคนเหล่านี้ พระองค์มีความเมตตาสงสารนะครับเพราะว่าเขาก็พักอยู่ด้วยกันหลายวันแล้วก็พระองค์ก็ ไม่อยากจะเห็นภาพของคนที่กลับไป ปล่อยให้เขากลับบ้านไปโดย หิวโหยแล้วก็สิ้นแรงลงตามทางนะครับไม่อยากเห็น สภาพแบบนั้นเกิดขึ้นกับประชาชนที่มาอยู่กับพระองค์ โอ้อันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนมากนะครับพี่น้องเมื่อเช้าก็ได้ติดตามข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เห็นภาพ ใน สถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ชายแดนเพื่อนบ้านของเรานะครับกับชายแดนประเทศของเรา ก็มีการอพยพมีการเคลื่อนไหวผู้คนนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงคนชราสตรีคนป่วยนะเดิน นะครับเดินเท้าเปล่านะครับมาแล้วก็มี ถุง ไม่ทราบว่าเป็นอะไรในนั้นนะครับแล้วก็มี ที่นอนเก่าๆหรืออะไรต่างๆที่เขาพอจะเอามาได้เดินนะครับเป็นแถวยาวเหยียดมีผู้คนเป็นจำนวนมากระหกระเหินนะครับไม่มีที่อยู่อาศัย คงไม่มีอาหารด้วยนะครับเพราะดูสภาพแล้วนะครับไม่เห็นว่ามีอาหาร เพราะฉะนั้น ก็มีความยากลำบากมากเลยนะเมื่อเห็นภาพนี้ผมก็คิดถึง องค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็จริงๆแล้วพระคัมภีร์ ในตอนนี้ข้าพเจ้าไม่ได้เลือกมาแบบว่าเลือกเฉพาะตอนนี้มาในเหตุการณ์นี้ไม่ใช่นะครับว่าทุกๆวันก็เฝ้าเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยเป็นตอน ต่อกันไปนะครับวันนี้ก็เลยคิดถึงเรื่องนี้มากเลยนะครับ นั้นทำให้คิดถึงพระเยซูเจ้ามากเลยนะครับที่พระองค์ ในสถานการณ์ในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ <coughs> พระองค์มีพระทัยเมตตาสงสาร และเราก็เห็นว่าสาวกนั้นเองก็มีความคิด ด้วยนะครับ สาวกเองก็คิดได้ นะเขาเองก็ เห็นว่าประชาชนนั้นก็มีความ ยากจริงๆอย่างที่พระเยซูบอกแต่ว่าพวกเขาก็สามารถคิดได้แต่ว่าไม่มีปัญญาที่จะรับผิดชอบทำได้ นั้นพวกสาวกก็เลยบอกว่าในถิ่นทุรกันดารนี้ก็มันเป็นถิ่นทุรกันดารนะครับเรา ไม่มีอาหารเราไม่สามารถที่จะมีอาหารเพียงพอสำหรับคนมากมายอย่างนี้ นั่นเป็นความคิดของสาวกนะครับแล้วก็พระทัยขององค์ผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูเจ้าคือมีความเมตตาสงสารแต่ในที่สุดแล้วนะครับพี่น้องก็เกิดมีการร่วมมือกันนะครับระหว่าง สาวกของพระองค์กับพระองค์เองนะครับซึ่งเป็นพระอาจารย์ นะครับ พวกเขาทูลว่าเขามีอาหารเล็กน้อยใช่ไหมครับมี ขนมปัง นะครับ7ก้อนนะครับกับปลาเล็กๆ 2-3 ตัวอันนั้นเป็นสิ่งที่สาวกมี เสร็จแล้วก็ เนื่องจากว่าพระองค์มีพระทัยนะครับพระเยซูคริสต์เจ้ามีหัวใจแห่งความเมตตาสงสาร อยากจะช่วยผู้คน ที่เขาจะได้มีแรงกำลังที่จะกลับถึงบ้านได้ สาวกก็มีหัวใจนะครับในการที่จะ ช่วยด้วยนะครับแต่พวกเขาก็มีสิ่งเล็กน้อยก็เลยเป็นการร่วมกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับเราเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนใช่ไหมครับที่มีการร่วมมือกันของสาวกกับพระเยซูก็คือการเลี้ยงคน 5,000 คนแต่ครั้งนี้เป็นการเลี้ยงคน 4,000 คนก็เลยมีการร่วมกันนะครับ ระหว่างสาวกของพระองค์กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับสามารถที่จะเลี้ยงผู้คนได้ 4,000 คนอันนี้นับเฉพาะแต่ผู้ชายนะครับ นั้นถ้านับผู้หญิงและเด็กด้วยก็เหมือนภาพที่มีการอพยพในช่วงเวลานี้ที่เห็นตามชายแดน ก็คงจะมีมากกว่านั้นแน่นอนครับแต่ขอบคุณพระเจ้าในเหตุการณ์นี้เราเห็นว่า น้ำพระทัยของพระเจ้านั้นสำเร็จนะครับพระทัยของพระเยซูเจ้าที่มีความเมตตาสงสารนั้นก็สำเร็จคือประชาชนก็ได้รับประทานอาหารอิ่มทุกคนนะครับแล้วก็มีอาหารเหลือถึง7ตะกร้า นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราได้เรียนรู้ด้วยกัน ในเช้าวันนี้นะครับในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นและก็พระทัยของพระเยซูเจ้ารวมถึงความพร้อมของสาวกของพระเยซูที่มีส่วนร่วมในการทำการดีนี้นะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเพราะฉะนั้นในเรื่องที่ได้เรียนรู้ด้วยกันนี้เราจะประยุกต์อย่างไรบ้างในสถานการณ์ปัจจุบัน พี่น้องครับโลกของเรานั้นทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นวิกฤตนะครับและก็ตามพระคัมภีร์พยากรณ์อย่างที่บอกไปแล้วก็มันจะต้องวิกฤตขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าโลกนี้มันไม่ได้พัฒนาขึ้นแต่มันจะถอยลงนะครับสภาพชีวิตของมนุษย์นะครับ <coughs> แล้วคริสตจักรนะครับหรือว่าผู้เชื่อในองค์ผู้เป็นเจ้า จะมีส่วนในสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรบ้าง เราจะรอดูเฉยๆว่าโลกนี้กำลังจะพินาศไปหรือว่ากำลังแย่ลงเรื่อยๆต่อหน้าเรานะครับเพราะนั้นเราจะรอดูเฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรไหมหรือว่าพระเจ้าให้เรามี หน้าที่อย่างไรบ้างที่จะมีส่วนในสถานการณ์นี้พี่น้องครับก็อยากจะนำมาใช้นะครับว่าเราเองคงจะต้อง มีหัวใจอย่างองค์พระเยซูเจ้าก็คือมีใจเมตตาสงสาร แล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ถ้าพระเจ้าทรงโปรดประทานให้เราพอจะมีก็ให้เราที่จะแบ่งปันนะครับพี่น้องกับคนที่ยากจนขัดสนคนที่มีความยากลำบากที่อยู่รอบๆข้างเราจะเป็นเพื่อนบ้านของเราคนที่เรารู้จักหรือคนที่เราไม่รู้จักแต่เห็นมีความยากลำบากเราควรจะแบ่งปันซึ่งกันและกัน ก็ให้เราอธิษฐานเผื่อสถานการณ์ของโลกนะครับอย่าเพิกเฉยนะครับพี่น้องเราได้ยินข่าวคราวประเทศนั้นประเทศนี้ที่มีปัญหาเราก็อธิษฐานเผื่อแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศเมียนมานะฮะก็ให้เราอธิษฐานเผื่อขอพระเจ้าเมตตาสถานการณ์นะครับแล้วก็ ที่จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ยังต้องอธิษฐานเผื่อผู้บริหารประเทศนะครับรัฐบาลของประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเองจะมีการต้อนรับไม่ใช่มีการ ที่จะช่วยเหลือหรือว่ารับรองหรือว่าดูแลคนเหล่านั้นที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ตาม ชายแดนนั้นอย่างไรให้ถูกต้องแล้วก็อย่างดีที่สุดนะครับมีความเมตตาต่อกันในฐานะที่เป็น เพื่อนมนุษยชาตินะครับร่วมโลกนี้ บ้านเมืองเราก็เช่นเดียวกันเรายังต้องคงอธิษฐานเผื่อสถานการณ์ในบ้านเมืองของเราด้วยนะครับประเทศไทยของเราที่ จะมีความสงบสุขนะครับก็ยังมีความแตกแยกในเรื่องของความคิดต่างๆยังมี ม็อบยังมี กลุ่มต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวขอพระเจ้าทรงช่วยนะครับเราจะ ไม่เพิกเฉยนะครับพี่น้องเราจะอธิษฐานเผื่ออยู่เสมอนะครับ และที่สำคัญที่เป็นหัวใจนะครับก็คือเรื่องของการประกาศพระกิตติคุณการแบ่งปันความจริงของพระเจ้านะครับความรักของพระเจ้าให้แก่ผู้คนแล้วก็เชื่อว่าถ้ามนุษย์เองได้สัมผัสพระเจ้ารู้จักกับพระเจ้าผู้ที่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้นะครับแล้วก็มีชีวิตใหม่ในพระเจ้าสถานการณ์ของโลกก็จะดีขึ้นนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้บอกว่ามนุษย์ในปัจจุบัน ไม่ได้รักพระเจ้าเขารักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้านั่นดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากแต่ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องยากเราทั้งหลายก็ควรจะตั้งใจที่จะกระทำนะครับพี่น้อง นั่นขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะครับในสถานการณ์แบบนี้ให้เราทั้งหลายที่จะคิดถึงนะครับคนที่มีความทุกข์ยากลำบากนะครับและพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับเราที่มีพระทัยเมตตาสงสารอยากช่วยเหลือเขาและก็เป็นการร่วมมือกันของสาวกกับองค์พระเยซูเจ้าก็สามารถที่จะดูแลได้เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็นผู้ติดตามพระเจ้าเป็นคริสตจักรนะครับเราจะร่วมมือกับองค์พระเยซูเจ้าด้วยนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าที่ได้บันทึกไว้ให้ข้าหลายได้เรียนรู้ถึงพระทัยของพระเยซูเจ้าว่าพระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาสงสารพระองค์ไม่ประสงค์ที่จะให้คนเหล่านั้นที่มีความทุกข์ยากลำบากนั้นกลับบ้านไปโดยสิ้นเรี่ยวแรงระหว่างทางพระเจ้าทรงเลี้ยงดูพวกเขาและการร่วมมือกันของสาวกขอพระเจ้าอวยพรพวกเราที่จะสามารถรู้น้ำพระทัยของพระองค์และมีส่วนร่วมในพระประสงค์ของพระเจ้าได้ด้วยอธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับที่จะ มีชีวิตที่เป็นพระพรแก่ผู้คนรอบข้างนะครับอย่างที่พระองค์ทรงเป็นก็อย่าลืมอธิษฐานเผื่อสถานการณ์ต่างๆของโลกนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราและก็ประเทศไทยของเราด้วยขอพระเจ้าอวยพรครับพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ